สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ ค่ะก็ตอนนี้พวกเรากำลังเดินทางไปแค้มป์ปิ้งกันนะคะ ก็วันนี้เป็นวันศุกร์แล้วตอนนี้ตอนเย็นแล้วเกือบห้าโมงเย็นนะคะ ก็เพราะว่าวันจันทร์นี่ก็คือเป็น bank holiday ของที่อังกฤษนะคะ ก็คล้ายๆวันหยุดราชการนะเนาะก็เลยหยุด คือคือเป็น long weekend นะคะ ก็คือหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่ใช่ศุกร์สิเสาร์อาทิตย์จันทร์นะคะ ก็เลยเนาะไปแค้มป์ปิ้งกันนะคะพวกเราเอ่อก็กลับกันวันจันทร์นะคะ ก็ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปนะคะ ไปแค้มป์ปิ้งวันนี้เราจะไปกันที่เอ่อ Cheddar Gorge นะคะ คืออยู่ใน Somerset นะคะ ก็เดินทางก็ประมาณ สอง ชั่วโมงนะคะ ขับรถ สอง ชั่วโมงเนาะก็ตอนนี้ก็อีกครึ่งชั่วโมงก็จะถึงแล้วนะคะ เด็กๆก็หลับไปแล้วนะคะ ชั่วโมงหนึ่งเนาะแล้วนี่ตื่นกันมาแล้ว ก็นะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปดูเลยนะคะว่าเป็นยังไงเนาะ
Oh, Petruth Paddocks, there we go. I can see it. There's a sign this way, yeah. And in fact, it says left here. Here we go. This is it.
There's a lot of people walking.
Tis this way.
Sure. We go all the way there.
Alright. We just park up.
นี่นะคะที่ขายที่นี่มีขายฮอทดอกนะคะ ตรงนี้ นี่ไงของเจสสิก้าจัสมิน จัสมิน
Sorry, I'm a little bit not with it.
เจก้า
What is a chili, uh, Philly cheese?
ตรงนี้เป็นพิซซ่านะคะ เป็นตรงนี้ขายพิซซ่า แล้วก็ตรงนี้คือห้องน้ำนะคะ ข้างหน้านี้ที่ขาวๆนะคะ เป็นห้องน้ำเป็นที่อาบน้ำต่างๆนะคะ
Ah, right. Yeah. Yeah, I might have to give it a try tomorrow or something.
ส่วน ตรงนี้นะคะที่เต็นท์ของเราอยู่ตรงนู้นนะคะ
Yeah. Are you open all weekend?
เต็นท์ของเรา เห็นไหมรถสีดำๆตรงนู้นนะคะ นี่คือเต็นท์ของเรา
Yeah.
เราขอเลือกที่จะอยู่ใกล้ๆห้องน้ำนะคะ
Yeah, yeah.
ขอเลือกที่จะเต็นท์ <laughs> ตั้งเต็นท์ใกล้ห้องน้ำ
All right, mate. Nice one. Right, where's my card done? Oh, yes, please. Yeah.
<laughs> ก็นี่ นะคะ
Right, can I grab some drinks? Do you, you guys want a drink?
บรรยากาศนี้รถมาขาย
Yeah? What do you want? There's Pepsi Max,
ไม้นะ คะ เขาให้
Coke,
ก่อไฟได้นะคะก่อไฟ
or water? Diet Coke. Okay, I, and then I'll have a Pepsi Max, please. Do you want it? Which one do you want? Uh, so, oh, so two Diet Coke.
แวะกินฮอทดอกก่อนนะคะ ก่อนที่จะตั้งเต็นท์กันเนาะ เด็กๆ
Huh?
ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงห้าโมงครึ่งแล้วนะคะ ห้าโมงครึ่งแล้วเนาะห้าโมงเย็น
Mm.
เป็นห้องน้ำนะคะ เป็นห้องห้องไปนะ คะ ข้างนอก
Oh, so what's over there then? Is that just uh, another field, is it?
อือฮึ
I saw that. I saw that long
อืม
Did you?
นี่เป็นห้องน้ำข้างในนะคะ
Were you chasing
ข้างในก็จะมีห้องน้ำนะคะ มีส้วม มีซิงค์ แล้วก็มีที่ล้างมือพร้อมนะคะ ในห้องห้องเดียวนะคะ ประมาณนั้นเนาะ
Daddy long
อืม ตรงนี้ก็ คือ
Bye, ciao. <laughs>
<laughs> reception นะคะ อันนี้เป็นเต็นท์ information พวกเมนูพวกอะไรต่างๆนะคะ นี่เราก็จะเดินออกไปที่เมืองอืม
Yeah, good thanks.
Yeah, good. Out for a walk.
Yeah, just gonna head on to Cheddar.
Excellent. You know where you're going?
I think so, yeah. Down the end of here, turn left, is it? And then follow the trail, is it?
Go uh, down the track here.
Yeah.
You can see.
That's it, hold on. And then back your head. Gentle, Jawa, gentle.
Careful!
เดินมาประมาณห้านาทีนะคะ ไม่ถึงห้านาทีนะคะ
Just go on the slide.
ก็จะเป็น park อยู่ตรงนี้
Let's go on the slide.
park ให้เด็กๆเล่นเนาะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ town นะคะ ชื่อ Cheddar นะคะ จาก campsite ของเราเนาะ
Wow, Jacob's on the fish.
<laughs> เจกา
Whee!
You wanna ride on this?
Wings.
จาวา
Is that for Jakey?
จาวา
Get in that one? Well done. And lift it, yeah, that's it, that's it. And now make now swing yourself. You can swing forward. Now I show, I'll teach you how to do it.
<laughs> ทำอะไรใจกะอืม
Um, so that's just free cheddar, basically. Yeah, there's some good ones there. Did we walk past that? Oh, there's the fields there where the playing, where the, where the school is probably. We're probably here somewhere. We just walked up and then walked.
You let me have a little
You take a photograph of that actually, Gun, that would be good.
You let me a little bit.
Yeah, can I have some? I'm taking.
สองสาวเล่นอยู่ตรงนู้นนะคะ สองสาว พอดีเราแวะ เดินใน town นะคะ แล้วก็ แวะมาดื่ม ที่ร้านนี้นะคะ ชื่อว่าร้าน Riverside นะคะ เป็นคล้ายๆร้านอาหารจีนนะคะ แล้วก็กึ่งกึ่งผับนะคะ ก็มานั่งดื่มกันเนาะตอนนี้
Here, guys, and get one, mate. Jaffa cake, clotted cream. Oh my, and a big whippy. You do big whippies. You do a whippy and you do a big whippy. I bet you want the big one, Jasmine.
And the big one.
จัสมินนะคะกินพิซซ่าเราไปซื้อมาจากที่ตรงนี้นะคะ ตรงที่เขาขายใกล้ๆในในไซต์เนี่ยเนาะ <laughs> แครี่ไฟ
Mm, that is yummy.
กระเจกอะ <laughs> อร่อยไหมลูกจัสมิน
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ ไหนมามีลองชิมหน่อยสิ
<laughs> So hot. Is it hot?
Nah.
Hmm.
You wanna try a bite?